โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนครับ วันนี้น้องทันใจมาอัปเดตความก้าวหน้าการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงกันเช่นเคย ไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะพาไปที่ไหนกันบ้าง ตามมาเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานีลาดพร้าวครับ สถานีนี้อยู่ติดกับอาคารจอดแล้วจร และยังเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน ในเดือนนี้ทางโครงการได้ติดตั้งคานทางวิ่งชนิดเหล็ก หรือ steel guideway beam บริเวณข้ามแยกรัชดาลาดพร้าว รวมถึงได้เริ่มก่อสร้างทางขึ้นลงของสถานีลาดพร้าวแล้วครับ มาต่อกันที่สถานีกลันตัน สถานีนี้การก่อสร้างใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ โดยภายในสถานีอยู่ระหว่างงานสถาปัตยกรรมและงานระบบต่างๆ ส่วนภายนอกสถานีนั้นกำลังดำเนินการก่อสร้างทางขึ้นลง รวมถึงทางเดินเข้าสู่สถานีครับสำหรับความก้าวหน้าการก่อสร้างโครงการเดือนธันวาคม 2564 มีดังนี้ครับ งานโยธา 90.60% งานระบบรถไฟฟ้า 86.22% ความก้าวหน้าโดยรวม 88.70% นอกจากนี้เพื่อเป็นการลดผลกระทบฝุ่นละออง PM 2.5 ทางโครงการได้ดำเนินการตามมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด เช่น การติดตั้งเครื่องพ่นละอองน้ำ การฉีดล้าง กวาดพื้นถนน การใช้ผ้าใบคลุมกองดินในพื้นที่ก่อสร้าง เป็นต้นครับ ครั้งหน้าน้องทันใจจะพาพี่ๆไปอัปเดตความก้าวหน้าการก่อสร้างกันที่ไหน รอติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ